ไฮไลท์ที่ผมมาในครั้งนี้ก็คือจะเป็นโรงคนนี้เลยนะครับทุกคนเขาบอกกันว่าโรงคนเนี่ยเขาปลูกต้นไม้ไว้เยอะมากทุกคน เพื่อที่ว่ามันจะให้เป็นอนุรักษ์ป่านะครับทุกคน
ไฟที่มันมาแบบไม่ตรงเวลานะครับทุกคนมันไม่ได้มา 24 ชั่วโมงนะมันอยากจะบอกทุกคนว่าเน็ตที่นี่คือแบบโคตรนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูหมู่บ้านฝั่งรัฐกะเหรี่ยงกันนะครับก็คือบ้านสีแดงหมดเลยถือว่าสวยนะสุดยอด กับตาก็คือสวยมากนะครับทุกคนแต่ในกล้องอาจจะแบบเวอร์ๆหน่อย
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับทุกคนที่
เพิ่มมาตัวหนึ่ง แม่งขี่มอไซค์เจ๋งกว่ากูอีกเขาก็สะสมไม้ไว้ด้วยเขาบอกว่าถ้าคนที่มันมีฝีมือจริงๆคือแบบติดต่อเขานะครับเขายินดีแบบจะให้แบบแบ่งคนละครึ่งสไตล์แบบนี้นะครับทุกคนก็คือแบบกลางๆครึ่งเลยนะครับ และนี่ก็คือจะเป็นเบอร์ที่แบบเราจะติดต่อเขานะครับทุกคน096นี่เอากลับฝั่งไทยแม่งเลยทุกคนดูโซนมากดู
ตอนนี้เรากำลังข้ามแม่น้ำเมยนะครับ ตรงแม่สลีนะครับทุกคนดู ฝั่งไปคือแบบไม่ได้ถ่ายจริง ๆ ทุกคน อันนี้คือถ่ายตอนกลับนะครับ เพราะว่าตอนมาก็คือรีบหน่อย ก็คือตามเพื่อนมานั่นแหละนะครับ ทุกคนเขาพาไปเที่ยวนะครับ ที่หมู่บ้านหนึ่ง
เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูหมู่บ้านฝั่งรัฐกะเหรี่ยงกันนะครับว่าหมู่บ้านที่ผมมานี่ก็คือชื่อว่าป้อต้อนะครับทุกคนเดี๋ยวไปดูกันว่าบรรยากาศและเส้นทางตรงนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับทุกคนเดี๋ยวพาทุกคนไปดูหมู่บ้านกันเราจะแวะไปข้างในก่อนข้างในหมู่บ้านก่อนแล้วก็แบบค่อยทยอยไปเที่ยวนะครับทุกคนดูกันว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนโอ้มีไฟฟ้าด้วย ไฟฟ้ามาถึงแล้วเหรอเนี่ย จุดตรงนี้ก็คือเป็นรัฐกะเหรี่ยงนะครับทุกคนก็คือมันไม่ใช่พม่านะครับแต่ว่าคือประเทศพม่าครับผม ห่างจากชายแดนไม่ถึงชั่วโมงครับทุกคนคือแบบลงมาแป๊บเดียวประมาณ 40-50 นาทีก็คือถึงแล้วนะครับตรงนี้ดูหมู่บ้านกันโอ้โห ไม่เคยเห็นไม่เคยเจอ นานๆทีนะครับทุกคนถือว่ามาก็คือแบบอยากดูบรรยากาศในนี้หน่อยเราก็เลยให้ไกด์เราพามานะครับ ข้ามมากับมอไซค์เลยทีเนี้ย ดีหน่อย แต่ว่าเส้นทางในนี้คือเขาขับแบบว่าซ้ายขวาไม่เหมือนกันนะครับทุกคน ระวังกันด้วยนะครับถ้าใครที่ข้ามแล้วโอ้ดูบ้านทุกคน แต่ละหลังนี่คือแบบไม้ทั้งนั้นเลยสีแดงหมดเลยโอ้โหเซเว่นอีเลฟเว่น รักกะเหรี่ยง <laughs> นี่คือน่าจะเป็นจุดตรงกลางของหมู่บ้านนะครับทุกคน ไปดูกันบ้านแล้วก็ ชีวิตท้องถิ่นเขาที่นี่นะครับทุกคนก็คือแบบยังไงบ้างแต่ คลิปนี้ก็คือหลักๆที่มาก็คือแบบ มาเที่ยวเฉยๆนะครับทุกคนก็คือไกด์เราแบบ นานมากแล้วบอกว่าให้เรามาดูว่าฝั่งรัฐกะเหรี่ยงข้ามมอไซค์มาได้นะครับเขาบอกก็คืออยากให้เรามาดูหมู่บ้านเขาเราก็เลยแบบมาไม่ใช่มารีวิวทุกคนคือแบบมาดูจริงๆครับผมกับตาแบบที่ผมเห็นก็คืออยากให้ทุกคนเห็นก็เลยแบบมาถ่ายแม่งเลยดูนะครับหมู่บ้าน แต่นี่ก็คือบ้านน่าจะเริ่มสวยขึ้นหน่อยทุกคนมีซีเมนต์ขึ้นมานิดนึงนี่ขายาวมากแล้วก็แบบไม้แดงหมดเลยทุกคนทาสีแดงหมดเลยอ่ะดู โอ้แต่ละหลังคือแบบ โอ้อันนี้คือไม่ใช่ไม้ทุกคนดูทันสมัยขึ้นนิดนึงจะไม่ทาสีนะครับบ้านเนี่ย โอ้อันนี้ก็คือซีเมนต์แล้วทุกคนนี่ไม่ใช่ไม้แล้ว ถือว่าสวยนะทุกคนสวยอยู่ โอ้มีธงชาติกะเหรี่ยงด้วย แขวนไว้หน้าบ้านเลย กระแสไฟฟ้า อ๋อลืมบอกทุกคนไปก็คือตรงนี้ก็คือมีไฟนะทุกคนแต่ว่าไฟที่มันมาแบบไม่ตรงเวลานะครับทุกคนมันไม่ได้มา24ชั่วโมงนะมันมาตอนเช้า วันหนึ่งก็ตกประมาณเช้า2ชั่วโมงบ่าย2ชั่วโมงแค่นี้เองนะครับทุกคนแต่บางวันก็คือมาอาจจะเยอะกว่านี้หรือว่าอาจจะน้อยกว่านี้นะครับทุกคนแล้วก็เน็ตด้วยทุกคนโอ้โหอยากจะบอกทุกคนว่าเน็ตที่นี่คือแบบโคตรนั้นเลยนะครับ แม่งไม่เอาเรื่องเลยทุกคนคือแบบเติมเน็ตไว้เต็มๆนะครับวันก็คือเต็มเน็ตเต็มแบบว่าโอ้โหสัญญาแบบเต็มแล้วก็คือเล่นอะไรลื่นไหลแต่บางทีก็คือเน็ตมันไม่มีเลยทุกคนก็เลยดูอะไรไม่ได้เลย เซ็งมากทุกคนดู โอ้บ้านแต่ละหลังก็คือแบบสีแดงหมดเลยทุกคนดู สุดยอด โอ้ยเรียกอะไรไม่รู้ หมดเลยเนี่ยสีแดงหมดเลย น่าจะมาสุดหมู่บ้านแล้วมั้งทุกคนตอนนี้ คือก็ไม่มีอะไรมากเลยทุกคนก็คือพาทุกคนมาดูหมู่บ้านเฉยๆนะครับก็คือบ้านสีแดงหมดเลยถือว่าสวยนะสุดยอด แต่ละหลังคือแบบสีแดงหมดเลยดูนี่ก็สีแดงอีกแล้วทุกคนไม่รู้จะแดงไปไหนนะครับ ก็คือไม้หมดเลยสุดยอดมากเดี๋ยวเราจะไปที่ถ้ำกันเดี๋ยวไกด์เราจะพาเราไปนะครับทุกคนตอนนี้ก็คือผมอาจจะขี่ไม่ได้แล้วทุกคนอาจจะไปไหนไม่รู้แล้วให้ไกด์เราแบบขี่แทนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่า เราจะไปถ้ำอะไรหรือว่าถ้ำยังไงนะครับ จุดตรงนี้สวยมากทุกคน โอ้โห กับตาก็คือสวยมากนะครับทุกคนแต่ในกล้องอาจจะแบบเวอร์ๆหน่อย เฮ้ยท้าน่าจะทำโปรไฟล์ตรงนี้แหละทุกคนดู โอ้โหสวยมาก ภูเขาแบบว่า เยอะจริงทุกคนเขาเยอะมากทุกคนรักกะเหรี่ยงดู1 2 3 4 5 6อะไรก็ไม่รู้ดู เขาเยอะจริง เดี๋ยวขอถ่ายรูปตรงนี้หน่อย
ก่อนที่เราจะเข้าไปในถ้ำนะครับ ทุกคนก็จะมีปู่ฤาษีเขาจะเรียกตัวว่าเป็นปู่ขาวนะครับเขาจะให้น้ำศักดิ์สิทธิ์กับเราก่อนนะครับว่าวันนี้เป็นวันดีครับเขาก็เลยมาแจกน้ำครับผมปีละครั้งแบบนี้ ก็จะเป็นน้ำที่เราดื่มเมื่อกี้นะครับทุกคนก็คือจะเป็นแบบ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ ทุกคนที่ เขานับถือกันนะครับ ชาวบ้านในนี้คือแบบเขาคือจะนับถือกันนะครับ ทุกคนก็คือเขาจะเรียกชื่อตัวเองว่าเป็นปู่ขาวนะครับ นี่นะครับก็คือน้ำหยดไหลลงมาที่แบบมีทุกฤดูกาลนะครับ ทุกคนนี่ คือเขาจะทำให้เป็นแบบบ่อน้ำเล็กๆนะครับ ทุกคนเล็กมากนะครับนี่เข้าฝ่ามือผมเลยนะครับ ก็คืออย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ ทุกคนก็คือแบบชาวบ้านในนี้คือจะนับถือกันแต่ว่าไม่ใช่ทุกคนนะครับ ทุกคนก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับ แต่ปกติก็คือชาวบ้านในนี้คือนับถือศาสนาพุทธกันอยู่แล้วนะครับนี่เมื่อกี้บ่อน้ำเมื่อกี้อยู่ตรงนี้นะครับ ทุกคน แล้วก็คือเขาบอกว่ายาที่เขามาต้มหรือว่ามา ทำเป็นสมุนไพรก็คือเป็นโอ้โหอันนี้คือแบบข้อดีมากทุกคนเขาบอกว่าเป็นต้นไม้หรือว่ารากไม้ที่เติบโตในเขานี้แล้วก็เป็นยาทุกชนิดนะครับที่เขาหาได้ในนี้เขาก็มาต้มแล้วก็ให้เรากินนะครับทุกคนโอ้โหนี่คือแบบถือว่าเป็น สุดยอดนะครับทุกคนถือว่า ก็มันไม่ใช่เรื่องอะไรนะครับเขาอาจจะเป่าคาถาเล็กๆน้อยๆก็คือความเชื่อส่วนบุคคลนะครับทุกคน ก็คืออย่างน้อยก็คือเราก็ได้รู้ว่าแบบเขามันเป็นยาที่แบบเขาหาได้เฉพาะในนี้นะครับเขาก็มาผสม นี่นะครับทุกคนเจดีย์ที่เขามาสร้างไว้นะครับทุกคนเนี่ยจะเป็นแบบร่องขาวร่องหินแบบนี้นะครับทุกคนก็จะได้เห็นชัดๆหน่อยนี่ดู โอ้ สูงมากเย็นมากบรรยากาศตรงนี้คือบรรยากาศดีนะครับเงียบมากด้วย ไกลจากหมู่บ้านประมาณ 7-6 กิโลเมตรนะครับ
ตอนนี้นะครับทุกคนเราก็มาอยู่กันที่ถ้ำแล้วนะครับทุกคนก็คือไม่รู้เหมือนกันว่า คนบ้าหรือว่าคนบ้าๆบอๆอะไรแถวไหนมาผมก็ไม่ทราบนะครับทุกคนก็คือไม่กล้าเข้าไปจริงๆก็คือถ้ำก็คือจะอยู่ข้างในนู้นนะครับทุกคนก็คือเราเข้าไปในจุดเนี่ยดูนิ้วชี้ผมนะครับก็คือ ตรงนั้นปุ๊บก็คือจะเข้าไปก็คือมันสามารถทะลุออกข้างนอกอีกฝั่งได้นะครับทุกคนก็คือเราจะเดินกลับมาทางนี้นะครับคือใกล้ๆกับวัด ตรงนี้จะเป็นวัดแม่ชีนะครับทุกคนก็คือจะกินเจนะครับไม่มีพระนะครับประมาณนั้น ผมก็ไม่กล้าเข้าใกล้นะครับทุกคนบอกว่าเขาบ้าด้วยหรือว่าเขาสติไม่ดีนะครับเผลอๆเข้าใกล้อาจจะ มีปัญหาอะไรกับผมครับผมก็ไม่กล้าเข้าไปก็คืออยากจะไปถ่ายทุกคนดูบ้างนะครับแต่ถ้ำนี้ก็คือแน่นอนทุกคนคือรอบหน้าถ้ามาคือแบบอยากจะเข้าไปลุยจริงเขาบอกว่าสามารถทะลุออกไปข้างนอกได้นะครับทุกคนผมก็เลยแบบอยากจะเข้าไปจริงๆทุกคน ดูกันรอบหน้าว่าจะได้เข้าไปไหมทุกคน
ไฮไลท์ที่ผมมาในครั้งนี้ก็คือจะเป็นลุงคนนี้เลยนะครับทุกคนเขาบอกกันว่าลุงคนเนี่ยเขาปลูกต้นไม้ไว้เยอะมากทุกคนเพื่อที่ว่ามันจะให้เป็นอนุรักษ์ป่านะครับทุกคน เราก็เลยจะตามลุงเขาไปดูกัน
นี่ก็คือลักษณะก็คือจะเป็นต้นไม้ที่แบบมันมีแผลทุกคนแบบว่าไม่แข็งแรงนะครับก็เลยเขาก็เอามารักษาแบบว่า ให้ยามันอย่างเช่นว่าให้ปุ๋ยหรือว่าอะไรผมก็ไม่ทราบนะครับดู ลักษณะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นั่นคือเป็นความรู้นะครับทุกคนเล็กๆน้อยๆที่เอามาฝากกันครับดู ต้นไม้ป่วยนะครับเขามารักษาได้นะครับ แล้วเขาปลูกต้นไม้ไว้แบบเยอะมากทุกคนโอ้โหอันนี้คือแบบเขาให้จะเป็นแบบว่าอนุรักษ์ป่า ถ้าจะเรียกเป็นแบบสั้นๆนะครับอาจจะประมาณนั้นหรือไม่ใช่ก็คือแบบเขาลิ้นว่าแบบ มันไม่ใช่ของใครแล้วนะครับทุกคนก็คือให้ลูกหลานนั่นแหละแต่ว่า ตรงนี้ก็คือเป็นที่ของลุงเขาแต่ต้นไม้พวกนี้คือใครอยากได้จริงๆแบบว่าอย่ามาตัดเอาไปสร้างบ้านสร้างอะไร คนละนิดคนละหน่อยเขาก็ให้นะครับเขาบอกว่าก็คือมาปรึกษาเขาแล้วก็คือมาถามเขาดู แต่ว่าจุดหมายปลายๆแบบ
สำหรับเขาหลักๆแล้วก็คือปลูกไว้ให้เป็นแบบให้ลูกหลานนะครับก็คือถ้ามีลูกมีเมียเขาก็ไม่มีเงินมีตังค์มีทองอะไรให้เขาใช่ไหมเขาจะใช้เป็นแบบว่าไม้แทนก็คือไปสร้างบ้านคนละหลังแบบนี้นะครับทุกคนประมาณนี้นะครับ หรือไม่ก็คือของทุกคนเลยนะครับเขาก็แบบไม่ใช่หึงหรือว่าหวงเฉพาะให้คนที่แบบ จะมาให้คนที่ ลูกหลานอย่างเดียวไม่ใช่นะครับก็คือคนอื่นก็คือมาได้นะครับขอเขาได้เดี๋ยวเขาให้ครับเขาทำบุญให้เลยเขาบอก ต้นไม้พวกนี้ราคาแพงนะครับทุกคนก็คือเป็นไม้อะไรผมก็ไม่ทราบนะครับเนี่ยดูแลสะอาดมากทุกคนหญ้าอะไรไม่มีเลยนะครับข้างๆพวกนี้ดู เขาปลูกไว้แบบเยอะมากจริง
ผมเชื่อว่าคลิปนี้อาจจะมีพี่น้องชาวปากกยอเข้ามาดูก็ได้นะครับทุกคน ผมก็เลยจะให้คลิปที่ลุงเขาพูดเป็นภาษาปากกยอมาฟังกันนิดนึงครับ
အော်ဒါဝဲတာဆူလာစာရစုမျိုးဆိုလီတခေါ်ချီထူအမဒါထူလေအော်လေညာရတဲ့ရပါတဲ့ပနော်ဒိုတဲ့မှုနော်လောရပမှုနော်ရလဲနေဟဲတကနေအော်ဖောဝီနေခေခပနော်ဒိုဝီနေပါခခဲဒိုမာသပရနာယတာပါအော်ဝီအော်ဒဘိဘူစာဒဆိုခလောက်ချမိုဣစာရပကိုမီတယ်လောအော်ဝီနေခေခပူမီချောယစုဒိုင်လောတေဝဒါလောချူချူယဖိုလောလကဒါလေယဖိုချူနေအမာတစီအော်မေတစီဝနေဟဲတော့ချူချူနေဝဝကပိစုဂီတော့ဟောလဲလဲလောမောခီထိုရဲကရဟိုကနီတဲ့စေပဟီတဲ့ဖွေးစေခါနေနေအလာဖလဲတော့ကျနေနေကိုရမြောင်ငူတာကျနေနေမမစေပါလဲလဲလော
นี่ก็คือจะเป็นขวดน้ำนะครับทุกคนที่เขาทามาไว้ดู ก็คือลักษณะก็คือจะเป็นอันนี้มันจะเป็นลูกอะไรสักอย่างหนึ่งผมจำไม่ได้เขาก็กินนะครับเขาเอามาทำให้แห้งแล้วก็เนี่ยใส่กับใบแบบนี้เลย เป็นจุกหัว นี่นะครับทุกคนหลังจากที่เราไปดูต้นไม้กันเสร็จนะครับลุงเขาบอกว่ามาทานข้าวที่บ้านวันนี้ก็เลยตามเขามาดูก็จะมี ไอ้พวกหัวปลาหรือว่าปลาอะไรไม่รู้เหมือนกันแล้วก็จะมีอันนี้ก็ปลาเหมือนกัน แล้วก็จะมีใบมะละกอนะครับทุกคนเดี๋ยวลองทานกันดูนะครับ ว่า ทานเสร็จจะไปไหนกันต่อ
ขี่มอเตอร์ไซค์2 คนยังไม่พอนะครับทุกคนดูไกด์เรา นี่เพิ่มมาตัวหนึ่ง แม่งขี่มอเตอร์ไซค์เจ๋งกว่ากูอีกเอาเรื่องเลยทีเนี้ย นี่นะครับทุกคนก็คือจะเป็นไม้ที่แบบลุงเขาสะสมไว้นะครับทุกคนลุงเขาบอกว่าเก็บรากไม้พวกนี้ไว้คือให้แบบว่า คนที่แบบเก่งด้านศิลปะหรือว่า ตกแต่งนะครับทุกคนอย่างเช่นว่าทำเป็นตำหนักพระหรือว่าอะไรก็ตามนะครับทุกคนเก้าอี้หรือโต๊ะอะไรก็ได้นะครับที่มันเป็นชุดๆครับผมที่มันมีราคานะทุกคนลุงเขาบอกว่าโอ้โหเก็บพวกนี้ไว้คือขุดออกมาคือยากมากนะครับทุกคน จุดตรงนี้หมู่บ้านนี้ก็คือจะพูดชื่ออีกรอบหนึ่งก็คือชื่อว่าป้อต้อนะครับทุกคนเขาบอกว่า โอ้โหถ้าใครมีฝีมือจริงๆก็คือแบบมาเลยนะครับเขายินดีที่แบบจะให้คำปรึกษาแล้วก็คือแบบยินดีที่แบบจะนั่งคุยด้วยกันนะครับทุกคนนี่ก็คือจุดตรงนี้อยู่ที่แบบลักกะหลิงนะครับทุกคนหมู่บ้านป้อต้อนะครับถ้าใครไม่รู้จริงๆก็คือแบบมาลงแม่ต้านก่อนนะครับแล้วก็ลงมาแม่ตะวอก็คือ บอกเขาว่าไปหมู่บ้านป้อต้อนะครับฝั่งข้ามฝั่งชายแดนมานะครับทุกคนก็คือ จะเป็นแบบพวกต้นไม้พวกนี้ทุกคนลาดไม้ดูแต่ละลาดคือแบบโอ้โหใหญ่มากนะครับทุกคน เขาว่าถ้าคนที่แบบมีฝีมือจริงๆคือแบบติดต่อเขานะครับเขายินดีแบบจะให้แบบแบ่งคนละครึ่งสไตล์แบบนี้นะครับทุกคนก็คือแบบกลางๆครึ่งเลยนะครับ ก็คือ มาทำให้เขาเป็นอะไรก็ได้นะครับเป็นลูกพระลูกอะไรก็ตามความตำหนักพระหรือว่าลูกโต๊ะเป็นชุดอะไรที่แบบดูแล้วก็แบบมันมีราคานะครับก็คือทำให้เขานะครับเขาอยากบอกว่าอยากจะให้คนที่แบบเป็นจริงๆก็คือแบบติดต่อเขานะครับทุกคนและนี่ก็คือจะเป็นเบอร์ที่แบบเราจะติดต่อเขานะครับทุกคน 096 89 88 88 935นะครับทุกคน อ่านเป็นภาษาพม่าอะไรอันนี้ผมก็ไม่รู้แล้วทุกคนก็คือนี่นะครับโชว์ป้ายเขาอันนี้ก็ได้ครับทุกคนถึงแม่ตะวอปุ๊บแล้วก็ข้ามมาชายแดนแล้วก็บอกว่าจะไปหมู่บ้านนี้นะครับทุกคนก็คือแคปหน้าจอไว้นี่เอากลับฝั่งไทยแม่งเลยทุกคนดูโซนมากดู <laughs> ดิ้นมากเลยดูนะครับก็คือกระท่อมเขานะครับโอ้โหล็อกแล้ว ไปปล่อยเขาก่อน อีอ้วน ดูเขาอยู่กันแบบนี้เลยนะครับ ลาบไม้ที่เขาสะสมไว้นะครับทุกคนดูโอ้โหเยอะจริงๆนะครับทุกคนไม่เชื่อว่าแบบเขาจะเก็บอะไรไว้แบบนี้นะครับดูมันอยู่ข้างถนนนะครับทุกคนสองฝั่งครับผมเขาก็สะสมไม้ไว้ด้วยไม่อยากจะคิดเลยนะครับว่าคือแบบโอ้โหลุงเขาแบบทางพวกนี้จริงๆนะ ไปเที่ยวไหมไปไหมฝั่งไทยไปไหม ฝั่งไทยไปเที่ยวไหมไปมา โอ้ยไปว่ะ